สวัสดีทาง เพจนะคะพี่กัลนมแม่นะคะ แล้วก็ เพจของ motherbaby นะคะ วันนี้พี่กัลนะคะ มาไลฟ์พร้อมกันสองช่องทางค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่กัลจะทำท่าให้นมด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนมุมไลฟ์นิดนึงนะคะ วันนี้วันนี้ก็คือมาในเรื่องของอืม การให้นมลูกนะคะ ปัญหาการให้นมลูกที่เราจะเจอบ่อยในช่วงห้าเดือนแรกนะคะ หมอนรองให้นม motherbaby นะคะ ใครเคยใช้อยู่บ้างนะคะพี่กัลใช้นะคะ เป็นหมอนให้นมนะคะ จากที่เข้ากับสรีระของทารกนะคะ เป็นตัวช่วยในการให้นมลูกนะคะ อย่างดีค่ะ เพราะว่าเนื้อเบาะเนี่ยจะแน่นและแข็งไม่ยวบนะคะ แล้วก็มีความเอียงนะคะ สิบเอ็ด องศานะคะทำให้ตัวน้องเนี่ยแนบชิดกับเต้านมแม่นะคะ แล้วก็มีไม่ยวบเนี่ยคือสามารถวางน้องแล้วก็รับน้ำหนักน้องได้ดีนะคะ แล้วก็พี่กัลก็ชอบมากเพราะว่าเขาจะมีสายรัดตรงนี้ด้วยนะคะ ความยาวถึง ห้าสิบห้า นิ้วนะคะ แม่ที่เพิ่งหลังคลอดใหม่ๆที่ท้องใหญ่ๆนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลว่า ว่าจะใส่ไม่ได้ เพราะสายสายรัดเนี่ยจะปรับได้นะคะ ทาง motherbaby ก็สนับสนุนนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะคะสำหรับวันนี้พี่กัลจะขอพูดถึงปัญหาการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่เจอบ่อยนะคะ ห้า ประเด็นหรือ ห้า ข้อ ซึ่งจริงๆเราอาจจะเจอมากกว่านี้ก็ได้นะ แล้วถ้าใครมีประสบการณ์อะไรอยากมาแบ่งปันเนี่ย ก็ก็ได้เลย หรือว่าจะมาปรึกษาพี่กัลเนี่ยก็ได้เลยนะคะ คุณแม่ท่านใดที่ลูกเกินหนึ่งเดือนไปแล้วแล้วเจอปัญหาอะไรก็ก็มาปรึกษาได้นะคะ ในวันนี้เพจพี่กัลนมแม่กลุ่มแม่และเด็กคลินิกนมแม่นะคะ ให้ความรู้ตั้งแต่แม่ตั้งครรภ์นะคะคลอดแล้วก็หลังคลอด แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ข้อแรกเลยที่พี่กัลเจอบ่อยนะคะ ก็คือปัญหาลูกเข้าเต้าไม่ได้ ใครมีประสบการณ์ไหมลูกไม่เข้าเต้า ลูกเข้าเต้าไม่ได้นะคะ เกิดจากอะไรหรือว่าแม่เข้าเต้าไม่ถูกวิธีนะคะ ปัญหานี้พี่กัลว่าแม่หลังคลอดนี่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันที่มีปัญหาเนาะ โดยเฉพาะแม่มือใหม่นะคะ บางคนไม่ได้มีปัญหาหัวนม แต่ พอเข้าไม่ได้ก็คิดว่ามีปัญหาหัวนมนะคะ จากประสบการณ์พี่กัลเนี่ยปัญหาหัวนม ที่มีปัญหา เข้าเต้าไม่ได้เนี่ยคือหัวนมที่บอดจริงนะคะ บอดจริงคือเอาไม่ขึ้นนะคะ หรือหัวนมที่ เอ่อบุ๋มบุ๋มแบบเอาไม่ขึ้นฟักไม่ขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือคล้ายๆบอดแหละเนาะ ถ้าเกิดพูดภาษา บ้านๆเราคือเหมือนบอดนั่นแหละ คือบุ๋มลงไปแล้วฟักไม่ขึ้น เคยเห็นเนาะ ทีนี้แต่ถ้าหัวนมสั้นนะคะ หัวนมสั้น ลานนมยืดหยุ่นดีก็จะเข้าเต้าได้ หัวนมบุ๋มเทียมที่บุ๋มลงไป แต่พอฟักขึ้นมาแล้วขึ้น อันนี้ก็ให้ได้นะคะ โดยวันนี้พี่กัลไม่ได้แค่มาบอกปัญหา พี่กัลก็จะบอกถึงการแก้ปัญหาด้วยนะคะอ่าทีนี้การแก้ปัญหาพี่กัลขอแบ่งวิธีการแก้ปัญหาเป็นสองวิธีนะคะ ก็คือการแก้ปัญหาที่หัวนมกับการแก้ปัญหาในการอุ้มลูกกินนมนะคะ โดยการแก้ปัญหาที่หัวนมนะคะ กรณีที่แม่หัวนมสั้นนะคะ มีคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่ในนี้ไหมคะ คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ใครหัวนมสั้น หัวนมสั้นคือหัวนมสั้นมากกว่า ตรงนี้ถึงตรงนี้น้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ด เซนนะคะ หรือเท่าก็คือพูดกันว่า เจ็ด มิลนั่นเองนะคะ ก็แสดงว่ามีปัญหาหัวนมสั้น แต่ไม่ใช่ปัญหาในการเข้าเต้า สามารถเข้าเต้าได้ เดี๋ยวเราจะปรับท่านะคะ อ่ะ ถ้าหัวนมบุ๋มหรือบอดจริงนะคะ จะบุกเข้าไปอย่างนี้ อ่า นะคะ โดยวิธีการนะคะ คือถ้าเป็นหัวนมสั้น วิธีการแก้หัวนมนะคะ ช่วงที่เราตั้งครรภ์นะคะ คือแนะนำว่าให้ทำการนวดที่ลานนมนะคะ แล้วก็ดึงที่หัวนมนะคะ พี่การแนะนำว่าให้ทำนะคะ ในช่วงหลังจาก สามสิบสอง สัปดาห์ไปแล้วนะคะ ก็จะได้ไม่มีผลเรื่องของการเจ็บครรภ์คลอดนะคะ โดยการนะคะทำแบบนี้ค่ะ สมมุติอย่างนี้นะคะ ดึงแบบนี้ค่ะ นวดแบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเนาะ นี่ค่ะ ให้รอบๆนะคะ ลานนมนะคะ เพื่อให้ลานนมยืดหยุ่น แล้วก็ให้หัวนมเราเด้งขึ้นมานะคะ อ่า นะคะ วิธีการนี้คือทำได้เลยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็การใช้มือของเรานี่เองค่ะ นิ้วโป้ง นิ้วชี้นะคะ ดึงหัวนมขึ้นมาค่ะ แล้วคลึงนะคะ เหมือนเราเล่นหัวนมนะคะ หรือคล้ายๆกับตุ้นจี๊ดนะคะ ตอนอาบน้ำเช้าเย็นนะคะ อันนี้คือคุณแม่ตั้งครรภ์ทำได้หลังจาก สามสิบสอง สัปดาห์ไปแล้วเนาะ ทีนี้แต่ถ้าเป็นพวก เอ่อ คุณแม่ที่หัวนมบุ๋มลงไป เราต้องฟักขึ้นมาก่อนนะคะ คือทำให้ลานนมมันนิ่มก่อน เดี๋ยวมันจะทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหัวนมมันจะเด้งขึ้นมาค่ะ เราก็จับหัวนมแล้วก็คลึงขึ้นมา อย่างนี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือการแก้ที่หัวนมในแม่ตั้งครรภ์ ส่วนแม่คลอดแล้วนะคะ อันนี้คือพี่กันพูดในกรณีที่ไม่ได้ใช้เครื่องมือจริงๆแล้วทางการแพทย์จะมี nipple puller นะคะ ที่เป็นตัวดึงหัวนมนะคะ เดี๋ยวใครไปดูที่คลิปหัวนมสั้นของพี่กันก็ได้นะคะ คือมีสอนในการใช้ nipple puller ดึงหัวนมนะคะ อันนี้พี่กันสอนในการใช้มือนะคะ ทีนี้ถ้า เอ่อ แม่คลอดแล้วทำยังไงคะพี่กัน ตอนนี้หนูคลอดแล้วหนูแก้ปัญหาหัวนมไม่ทันแล้วทำยังไงนะคะ ก็แนะนำว่าก่อนที่จะให้ลูกกินนมนะคะ คุณแม่ก็ต้องทำการนวดคลึงหัวนมนะคะ ดึงหัวนมขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงขึ้น หมุนก่อนค่ะ เวลาที่เราหมุนคลึงหัวนมอย่างเงี้ย หัวนมเราจะเด้งขึ้นมา มันจะทำให้การเข้าเต้าเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ โดยนะคะคือพอเราดึงปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วก็เอา เอาน้องเข้าเต้านะคะ ดึงคลึงก่อนนะคะ อ่า นะคะ แล้วเดี๋ยวแกจะสอนเทคนิคในการเอาปากน้องเข้าเต้า ให้ทำแบบนี้ก่อน ในคุณแม่ที่คิดว่าตัวเองหัวนมสั้นนะคะ หรือหัวนมที่แบบมันดูไม่ค่อยยื่นออกมาแล้วลูกจะเข้าเต้ายาก หัวนมเนี่ยคือสำคัญตรงที่ว่าถ้าหัวนมไม่ยื่นนะคะ เวลาเข้าปากลูกเนี่ยจะไปไม่กระตุ้นที่เพดานอ่อน ทำให้น้องไม่เกิดกลไกการดูดนะคะ อ่า โดยวิธีการเข้าเต้านะคะ คือเวลากะ อันนี้พี่แกสอนเอาปากลูกเข้าเต้าก่อนนะคะ คือเราจะแก้ เวลาที่เราเอาลูกเข้าเต้าเนี่ย ให้คุณแม่เอาคางตรงนี้ลูกนะคะ คางลูก อ่า ไปวางนะคะ บริเวณลานนมล่างก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย แล้วค่อยเอาปากเห็นไหมอ่ะ ลานนมล่างก่อนนะคะ แล้วก็เอาปากบนงับลงมาแบบนี้นะคะ เวลาเข้าเต้า แต่ท่านี้ยังไม่ถูกนะ นี้สอนเอาปากเข้าเต้าก่อน ปากลูกเข้าเต้า ไม่เอาหัวนมลูกไปหา ไม่เอาหัวนมหรือเต้านมไปหาลูกนะคะ เอา เอาตัวลูกเข้ามานะคะ เอาคางไปชนลานนมล่างแล้วปากบนค่อยๆงับลงมา หัวนมเราเนี่ยจะอยู่บนลิ้นลูก วิธีการเข้าเต้านะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูท่า ท่าที่ช่วยให้คุณแม่เข้าเต้าได้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็กรณีที่เข้าเต้ายากๆเนาะ ท่าที่พี่กันนำมาบอกในวันนี้เนาะ โดย อ่ะ เราก็ต้องใช้หมอนให้นมให้เป็นประโยชน์นะคะ หมอนให้นมจะช่วยเราได้เยอะ แม่จะไม่ค่อยเมื่อยนะคะ ใช้สีอะไรดี สีฟ้าละกัน พอใส่ชุดสีแดงนะคะ ปรับสายได้นะคะ เอวใหญ่ไปก็ปรับสายนี้นะคะ ให้อยู่นะคะ จะได้ไม่ขยับหรือเลื่อนเวลาที่ที่เข้าเต้านะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ อ่า นี่ค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ อ่า มาค่ะ มาเข้าเต้ากันนะคะ สวัสดี สองร้อยเจ็ดสิบ ท่านนะคะ ทีนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีแจกหมอนเนาะ เวลาที่เราจะเข้าเต้าท่าที่เข้าเต้ายากๆ หรือว่าแรกคลอดใหม่ๆ หรือเดือนแรกเนี่ย พี่กันจะแนะนำแค่สองท่าก่อนนะคะ โดยวิธีการนะคะ ใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้นะคะ ท่าที่หนึ่งก็คือใช้มือ ท่าขวางโดยใช้มือประคองนะคะ บริเวณ ท้ายทอยนะคะ นิ้วโป้งนิ้วชี้จะอยู่หลังใบหูแบบนี้นะคะ อ่า มืออีกมือหนึ่งจับเต้านมนะคะ โกยเต้านมขึ้นมานะคะ ใครเต้าเล็กก็โกยให้มันป่อง ใครเต้าใหญ่ก็จับให้อยู่ในมือให้หมดนะคะ โกยเต้านมขึ้นมาค่ะ อย่างนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ จับน้องตะแคงตัวนะคะ ท้องน้องกับท้องแม่ต้องชนกันนะคะ คุณแม่ ไม่ให้ลูกนอนหงายแล้วบิดคอกินแบบนี้นะคะ ให้น้องตะแคงตัวแบบนี้ค่ะ มือน้องจะไม่ขวางเต้านมนะคะ อ่า อย่างนี้พอดีเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ มือของเราจะประคองหลังน้องนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วโซฟาพี่กันมันสูงต้องใช้แบบ เก้าอี้เล็กๆนะคะ ระวางเท้าขาเราขึ้นมานะคะ ประคองตัวลูกนะคะ แล้วก็ใช้หมอนให้นมเนี่ยวางนะคะ มือเราก็จะวางบนบนเบาะนะคะ เนาะ อ่า จะเป็นลักษณะนี้นี่คือท่าท่าขวางแบบมือประคองท้ายทอย จะทำให้น้องเนี่ย ที่ศีรษะยังควบคุมแบบ control ได้ไม่ดีเนาะ เขาจะส่ายหน้าไปส่ายหน้ามาหรือว่างับงับหลุดหลุดเนี่ย การใช้ท่านี้เขาจะงับติดแล้วงับอยู่นะคะ โดยวิธีการนะให้เราอะ ให้ลูกดูดติดสัก สองสาม นาทีก่อน แล้วเราก็สามารถปล่อยมือนะคะ ข้างที่จับเต้านะคะ มาช่วยประคองนะคะ ตัวลูก อ่า แบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เมื่อยนะคะ แล้วเวลาที่เกิดการที่ลูกไม่ดูดก็สามารถปล่อยมือนี้มากระตุ้นเต้านมได้ อ่ะ อย่างนี้นะคะ นี่คือท่าแรกสำหรับการเข้าเต้าที่ถูกวิธีนะคะ ท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองคือการเข้าเต้าท่าฟุตบอลนะคะ ถ้าเป็นแฟนเพจพี่กันเนี่ยจะได้ยินบ่อยเรื่องของ ท่าอุ้มลูกฟุตบอล เพราะว่าพี่กันจะ พูดถึงบ่อยนะคะ ท่าอุ้มลูกฟุตบอลนะคะ ก็คือการที่จะเหน็บลูกไว้ข้างรักแร้ข้างใดข้างหนึ่ง ก็คือข้างที่เราจะให้เต้านะคะ จับเต้าเหมือนเดิม แล้วก็อุ้มลูกเหมือนเดิมเลยนะคะ น้องจะโปตลอดเวลา อย่างนี้นะคะ สมมติพี่กันให้นะคะ พี่กันก็เหน็บน้องไว้ที่รักแร้นะคะ มือก็ยังคงประคองหลังลูกอยู่แบบนี้นะคะ หนีบแบบนี้นะคะ อ่า นะ ศีรษะและลำตัวน้องจะต้องเป็นเส้นตรงน้องไม่งอตัวนะคะ อ่า นะคะ อันนี้คือการเข้าเต้าท่าฟุตบอลนะคะ ที่จะทำให้แม่ที่มีปัญหาหัวนมสั้นหัวนมใหญ่นะคะ หรือคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดและเจ็บแผลผ่าตัดเนี่ย ให้เข้าท่านี้นะคะ อ่ะ โดยเนี่ย เวลาที่เราเข้านะคะ เราอย่าลืมหมุนหมอนให้นมนะคะ ไปด้านข้างด้วยนะคะ อ่า อย่างนี้เราก็จะวางน้องได้เลย พอรัดเข็มขัดปุ๊บ หมอนไม่ดิ้นไปไหนเลยค่ะ อยู่เลยค่ะ เหมือนเหมือนรัดเข็มขัดพยุงหลัง ก็จะช่วยเรื่องของปวดหลังด้วยนะคะ อันนี้ช่วยได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทางทาง YouTube จะค่อนข้างเห็นชัดเนาะ เพราะว่าเห็นเห็นพี่กันเต็มตัวเนาะ โอเคเนาะ ปัญหาที่สอง พอใส่แล้วไม่อยากถอดนะคะเนี่ย <laughs> ปัญหาที่สองนะคะ ลูกไม่ยอมดูดเต้า ใครเคยเป็นไหม ลูกไม่ยอมดูดเต้านะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าปัจจุบันเนี่ยบางทีแม่ผ่าตัดคลอดน้ำนมมาช้า ลูกอยู่กับหมอเด็กนะคะ ทำให้น้องเนี่ยอาจจะต้องดูดขวดมาก่อน พอดูดขวดในก่อนในช่วง สามถึงสี่ สัปดาห์แรกหลังคลอดเนี่ย น้องจะมีปัญหาเรื่องของ ดูดติดขวด ติดขวดนมจะมีอาการยังไงคะพี่การนะคะ ติดขวดนมคือน้องจะร้องเวลาที่เข้าเต้าส่วนใหญ่คือจะร้องแบบทันทีอ่ะ คืออมนิดนึงแล้วก็ร้องเหมือนแบบเหมือนเจ็บปวดเวลาที่เข้าเต้านมแม่แบบนั้นนะคะ ก็คือลูกลูกติดขวด นะคะ จะเกิดขึ้นกรณีที่เด็กได้ดูดขวดก่อนที่จะ หนึ่งเดือนนะคะ พอน้องเขาจะเรียนรู้แล้วก็ติดแล้วขวดนมเนี่ย การดูดมันดูดง่าย แล้วก็ติดง่ายนะคะ แต่ดูดนมแม่เนี่ยค่อนข้างมีกลไกหลากหลาย แล้วก็น้องก็คือมันเป็นเรื่องยาก ทำให้เขาเนี่ยจะติดขวดได้ง่ายกว่าเนาะ ทีนี้ถ้าเขา ดูดขวดมาแล้ว พอมาเข้าเต้าก็จะมีอาการหงุดหงิด ร้อง ไม่ยอมเข้าเต้านะคะ ทีนี้วิธีการแก้ไขทำยังไงถ้าน้องติดขวด เอาวิธีการป้องกันก่อน วิธีการป้องกันคือเราจะไม่ให้ขวดก่อนหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะแม่ แต่ปัญหาเนี้ยคือมันอาจจะทำได้ยากถ้าทำข้อหนึ่งไม่สำเร็จ คือเข้าเต้าลูกไม่ได้แล้วลูกดูดไม่ถูกวิธีแล้วไม่ได้น้ำนม ก็จะทำให้ไปเสริมขวด พอเสริมขวดปุ๊บจะเกิดปัญหาที่สองตามมา คือลูกติดขวด ทีนี้ก็ไปกันใหญ่ แม่ก็จะคิดว่านมฉันไม่พอนมฉันน้อยหรือเปล่านะคะ วิธีการแก้ไขกรณีที่ กรณีที่ลูกติดขวดไปแล้วทำยังไงนะคะ อันดับแรกให้แม่ อย่าอย่าทิ้งการปั๊มนมนะคะ ถ้าลูกไม่ได้ดูดเต้าต้องปั๊มนมสม่ำเสมอนะคะ ถ้าแม่ประเมินแล้วแม่มีน้ำนม ที่เพียงพอนะคะ ในเดือนแรกเนี่ยพี่กันให้ ข้างละหนึ่งออน มีปั๊มแล้วได้ข้างละหนึ่งออนเนี่ยนะคะสองคือลูกมีภาวะสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีโรคนะคะ น้ำหนักมากกว่า สองพันห้าร้อย กรัม ไม่มีปัญหาเรื่องของตัวเหลือง หรือว่าน้ำหนักลดมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหลังคลอด นะคะ อันนี้ก็สามารถหักดิบได้ วิธีการแก้ไขก็คือวิธีการหักดิบค่ะ ดูเหมือนใจร้ายนะคะ วิธีการหักดิบคือเราจะให้ลูก ดูดเต้าอย่างเดียว ถึงแม้ว่าไม่ยอมดูดก็ต้องรออีกมื้อหนึ่ง รอไปก่อนนะคะ อาจจะรออุ้มจนเคิ้มแล้วมาเข้าใหม่นะคะอ่าแต่เราเลือกที่จะทำในช่วงในเด็กที่แข็งแรงนะคะ ทำแบบเนี้ยโดยประสบการณ์แล้วประมาณสามวันเนี่ยน้องจะกลับมาดูดเต้า แต่ระหว่างสามวันนี้เขาก็ได้นมนะคะ เขาก็ดูดดูดพอได้แหละ แต่กินไม่เต็มที่น้ำหนักเด็กเนี่ยอาจจะมีซิลงไปบ้างนะคะ ไม่เป็นไร เพราะเรา ถ้าเด็กที่มีน้ำหนักลดอยู่แล้ว หรือหรือเด็กที่ตัวเล็กอะเราจะไม่ให้ทำ เราจะรอน้ำหนักน้องขึ้นดีก่อน เราถึงจะทำวิธีการหักดิบ ใครที่กำลังมีปัญหานี้อยู่ก็ก็ลองไปแก้ไขดูนะคะ ปัญหาที่สองนะคะอ่ะเดี๋ยววิธีการหักดิบเนาะ นอกจากอ่ะวิธีแรกเราต้องดูว่าเรามีนม เต้าละประมาณหนึ่งออน นะคะ ปั๊มได้ข้างละหนึ่งออนแล้วหรือเปล่า สองคือใช้วิธีการหักดิบก็คืองดขวดนมเลยนะคะ คือเข้าเต้าอย่างเดียวนะคะสามการใช้วิธีการหักดิบเนี่ยสิ่งที่ต้องดูคือเราก็ต้องประเมินว่าลูกเราได้นมพอไหมนะคะ ระหว่างที่ลูกดูดเนี่ยมีกลืนน้ำนมหรือเปล่าอ่าแล้วก็มีฉี่หกครั้งอึสามครั้งต่อวันไหมในช่วงที่หักดิบ ถ้าเป็นตามนี้แสดงว่าเขาได้นมพอ แล้วก็แสดงว่าเรามาถูกทางและไปต่อ แต่ถ้าเกิดเขาเกิดฉี่น้อยนะคะ ฉี่เป็นสีส้มอิดไม่อึอย่างนี้นะคะ ฉี่น้อยกว่าหกครั้งเนี่ยแสดงว่าอ่ะน้องไม่ค่อยได้ดูด ดูดไม่ค่อยได้นะคะ ต้องกลับมาดูซิว่าต้องปรับท่าดูดหรือว่าต้องพยายามให้เขาดูดได้ให้มากขึ้น เวลาดูดเนี่ยอาจจะต้องบีบเต้านมช่วยนะคะ ไปแล้วสองปัญหานะคะ ปัญหาที่ ปัญหาที่สามนะคะ เจ็บหัวนมหัวนมแตก ใครมีปัญหาไหมคะ ถ้าใครมีปัญหานะคะ พี่บอกเลยจะจำความรู้สึกได้ว่ามันเจ็บปวดและทรมานมาก แล้วหัวนมแตกก็อาจจะเทิร์นเป็นเรื่องของเต้านมอักเสบได้นะคะ มีไข้เต้านมบวมแดงเต้านมอักเสบได้นะคะ ทีนี้เจ็บหัวนม ถ้าต้องบอกก่อนว่าในคุณแม่หลังคลอดทั่วไปที่ เพิ่งเคยให้ลูกกินนมนะคะ สองสัปดาห์แรกคุณแม่อาจจะมีความรู้สึกบ้าง บอกเลย มีความรู้สึกบ้าง เพราะว่า หัวนมเราไม่เคยโดนดูดทุกสามชั่วโมงขนาดนี้เนาะ เราก็จะเจ็บนะคะ เราก็จะเจ็บแต่หัวนมต้องไม่แตกนะ อ่า นะคะ แต่พอหลังสองสัปดาห์หัวนมเราจะเริ่มแกร่งขึ้นค่ะ คุณแม่จะไม่ค่อยเจ็บ ยกเว้นกรณีที่ ยังไม่ยังเกิดปัญหาอยู่ เดี๋ยวจะบอกปัญหาคืออะไรนะคะ ปัญหาที่ทำให้แม่เจ็บหัวนมนะคะ ที่ทนไม่ได้เลย หรือก็ทำให้เป็นแผลด้วยนะคะ หนึ่งคือลูกดูดเต้าไม่ถูกวิธีกลับไปข้อหนึ่งนะคะ เห็นไหมว่าข้อหนึ่งสำคัญมาก ถ้าทำข้อหนึ่งไม่ได้ ข้อต่อไปจะจะตามมาอีกเยอะเลยนะคะ อ่า หนึ่งลูกดูดเต้าถูกวิธีไหมนะคะ การดูดเต้าถูกวิธีทำยังไงคะพี่กันต้องดูยังไงนะคะ ก็ดูว่าปากของลูกเนี่ยจะต้องอ้ากว้างนะคะ อมเอาอมรานมนะคะ อาเต้าหายนะคะ อมรานมล่างนะคะ ตรงนี้ มากกว่ารานมบนนะคะ ริมฝีปากล่างเนี่ยต้องต้องบานออกเป็นปากปลาทองนะคะ คางเนี่ยต้องชิดเต้า มุมปากซ้ายขวาต้องแนบสนิทไปกับเต้าคือเป็นทำให้เกิดภาวะสูญญากาศ ก็จะดูดให้น้ำนมออกมานะคะ อ่า อันนี้คือการดูดเต้าที่ถูกวิธีเนาะ ก็เช็คดูเลยว่าลูกของเราดูดถูกไหมนะคะ ถ้าลูกดูดถูกแล้วล่ะค่ะพี่การอาจดูต่อไปค่ะ ลูกมีพังผืดใต้ ลูกมีพังผืดใต้ลิ้นไหมนะคะ พังผืดใต้ลิ้นก็คือว่าเวลาที่เรากระดกลิ้นนะคะ จะมีเส้นหนึ่งนะคะ ที่ยึดระหว่างปลายลิ้นนะคะ กับเหงือกด้านล่าง เอ่อเพดานปากด้านล่างของเรานะคะ อันนั้นนะคือพังผืดใต้ลิ้นนะคะ ถ้ามีนะคะก็ ไปตัดได้นะคะ คือไปที่คลินิกนมแม่จะประเมินหรือหาหมอเด็กนะคะ หาหมอสันนะคะ ช่วยดูนะคะ ข้อที่สามค่ะ ในคุณแม่ที่ปั๊มนมหรือเริ่มทำสต๊อก แล้วมีการเจ็บหัวนม ก็กลับไปดูว่าเราอ่ะใช้ แรงดูดเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่า เออ ถ้าแรงไปนะคะ มันจะมันจะเจ็บหัวนมนะคะ แล้วก็ทำให้หัวนมแตก พอลูกมาดูดยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่เลย แม่อาจจะต้องหยุดการปั๊มนมนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นการบีบน้ำนม บีบน้ำนมด้วยมือแทนก่อนนะคะ อ่า ทีนี้ปัญหาต่อไปนะคะ ปัญหาที่สี่แล้วนะคะ ปัญหาที่สี่แล้วค่ะ มีปัญหาอะไรกันบ้างคะ เดี๋ยวพี่แกลองมองกัน ข้อที่สี่ค่ะ ลูก ลูกหลับเวลากินนมนะคะเกิดบ่อยมาก เพราะว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยบอกเลยเขานึกว่าเขาอยู่ในท้อง ไม่รู้ว่าจะต้องหาอาหารค่ะนะคะ ก็หลับอย่างเดียวเลยจ้านะคะ พอหลับไปหลับมาหลับนานไปยิ่งขาดนมยิ่งไม่ค่อยตื่นเข้าไปอีกนะคะ พอเกิดภาวะน้ำตาลต่ำเนาะ เด็กแรกเกิดเนาะเขาก็จะเอาแต่นอนทั้งวันนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่คลอดก่อนกำหนด เด็กที่น้ำหนักตัวน้อยมากกว่า สองพันห้าร้อย กรัมเนี่ยเขาก็จะ ค่อนข้างหลับนะคะ เราต้องปลุกนะคะ ปลุกทุกเท่าไหร่คะพี่การให้ปลุกทุกสามชั่วโมงหมายความว่า ถ้าน้องหลับสิบโมงรอบต่อไปเนี่ยต้องปลุกบ่ายโมงหรือก่อนบ่ายโมงถ้าเป็นเด็กปลุกยากจริงๆเพราะไม่เช่นนั้นน้องจะได้นมน้อยเกิดปัญหาตามมาคือภาวะน้ำตาลต่ำน้ำนมไม่พอก็อาจจะเกิดตัวเหลืองน้ำหนักลดมากนะคะอาจจะต้องกลับไปแอดมิทและจะปลุกยังไงนะคะเวลาที่ลูกกินเต้านะคะถ้าเขาหลับเวลาที่ลูกกินที่ดูดเต้าให้แม่ปลุกโดยการกระตุ้นให้ใช้อย่างสมมติอย่างนี้นะคะกำลังเข้าเต้าอยู่นะคะอ่าหมอนมาค่ะที่ปกติเวลานั่งแบบนี้แล้วไม่พิงหลังนี่จะเมื่อยหลังนะคะตัวนี้ใช้หมอนหมอนช่วยอยู่เนาะอ่า อย่างนี้นะคะเวลาที่ลูกหลับเวลาเข้าเต้าแล้วลูกหลับให้เราใช้มือบีบกระเต้ากระตุ้นเต้านม อ่านะคะแบบนี้ อ่า เวลาที่ลูกเขาดูดนมเนี่ยเขาจะดูดดูดใช่ไหมคะแล้วก็กลืนน้ำนมช่วงหยุดกลืนน้ำนมจังหวะหยุดกลืนเนี่ย เขาส่วนใหญ่เขาจะเผลอหลับ ให้เรากระตุ้นนะคะนับหนึ่งสองสามสี่ห้ากระตุ้นนะคะ อ่าแบบนี้เนาะก็จะช่วยปลุกเวลาที่ดูดเต้าอันนี้คือการปลุกเวลาดูดเต้านะเพราะว่าเด็กตัวเล็กเด็กที่ดูดเบาอ่ะน้ำหนักน้อยเขาจะดูดเบาบางทีเขาหลับน้ำนมไม่ค่อยไหลนะคะเขาก็จะหลับ ต้องปลุกแล้วก็ถ้าปลุกนะคะตอนที่นอนนะคะอันดับแรกคือผ่าเอ่อเปิดผ้าห่อตัวนะคะ สองก็คือ ปลุกโดยการเนี้ย กระตุ้นปลายเท้านะคะ นะคะฝ่ามือปลายเท้ากระตุ้นนะคะอย่างเงี้ยค่ะปลุกนะคะจับ อย่าลืมอย่าให้อบอุ่นนะคะถ้าเราไปปลุกแล้วโอ้อยู่อย่างเงี้ยปลุกปลุกน้องไม่มีทางตื่นนะคะเพราะอยู่กับอกแม่เขาอุ่นไงต้องปลุกโดยให้ให้เอาออกจากห่างจากตัวนะคะแล้วก็ปลุกอ่าเสร็จแล้วยังไม่พอถ้าไม่ตื่นนะคะจับนั่งค่ะ จับลุกนั่งนะคะจับลุกนั่งค่ะห่างอกนะคะอย่าลืมอย่าลืมให้ห่างอกเนาะ แล้วก็เอ่อ เขี่ยหลังนะคะ ขยุ้มหลังเบาๆนะคะ แล้วก็หรือใช้การใช้สำลีชุบน้ำนะคะมาเขี่ยปลายเท้า เขี่ยตามตัวให้ตื่นนะคะได้เลยอันนี้เนาะอ่าสำหรับการปลุกไม้ตายสุดท้ายสุดๆจับไปอาบน้ำล้างหน้าเลยค่ะเพราะว่าการที่น้องร้องตอนโดนน้ำเนี่ยมันไม่รุนแรงเท่ากับการที่น้องขาดนม นะคะจำไว้นะ ปัญหาที่ห้าค่ะอันนี้ที่พูดมาส่วนใหญ่เป็นปัญหาลูกนะคะ ปัญหาที่ห้าค่ะปัญหาของ เอ่อแม่เต้านมคัดตึงใครเคยเป็นไหมเต้านมคัดตึงนะคะปัญหาเต้านมคัดนะคะก็คือส่วนใหญ่วันที่จะเป็นเนี่ยในท้องแรกจะเป็นวันที่สี่ ที่ห้าท้องหลังจะเป็นวันที่สามวันที่สามวันที่สี่เต้านมคัดไม่ใช่ท่อน้ำนมตันนะคะเต้านมคัดเนี่ยเต้านมจะบวมแดงตึงนะคะน้ำนมจะไม่ค่อยไหล เนาะถ้าเต้านมเต็มหมายความว่ามีน้ำนมเต็มเนี่ยน้ำนมมันจะไหลติ้งๆอันนี้ไม่ไม่ใช่คัดแต่ถ้าเต้านมคัดเนี่ยส่วนใหญ่น้ำนมจะไหลไม่ค่อยดีนะคะก็คือไม่ไม่ไหลเหมือนเต้านมเต็มธรรมดาแล้วก็แม่จะปวดมากบางคนก็จะมีไข้ต่ำๆนะคะ เออแล้วก็ถ้าเต้านมคัดเนี่ย มันจะเกิดอาการเนี่ยทั่วทั้งเต้านะคะทั้งสองเต้าแต่ถ้าเกิด คัดมากคัดน้อยเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นท่อน้ำนมตันเนี่ยจะเป็นเกิดก้อนบางส่วนนะต้องแยกให้ได้ก่อนส่วนใหญ่เดือนแรกบางทีคุณแม่โทรมาว่าพี่กันคะหนูเป็นท่อน้ำนมตันอย่างเงี้ยพี่กันจะถามว่าอ่ะมีอาการยังไงคะเป็นยังไงนะคะเอ่อก้อนตรงไหนอะไรอย่างนี้เพราะว่า ถ้า เป็นก้อนบางส่วนเนี่ยคือเป็นเรื่องของท่อน้ำนมตันนะคะแต่ถ้าเกิดเต้าเต้านมคัดนะคะ ก็คือจะเป็นทั้งเต้าอย่างที่กันบอกวิธีการแก้เต้านมคัดที่ดีที่สุดเลยนะคะที่ดีที่สุดที่พี่กันก็ใช้เองที่คลินิกนมแม่เลยนะคะอันดับแรกค่ะ อันดับแรกตั้งสติและใจร่มๆไม่ต้องกังวลเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะต้องหมั่นระบายน้ำนมนะคะโดยค่ะ เราจะใช้อันนี้น้ำร้อนนะคะใส่ขวดนมอันนี้พี่กันจับได้เพราะมันไม่ใช่ร้อนน้ำร้อนนะคะใส่ขวดนมไม่ใช่น้ำอุ่นนะคะย้ำอีกนิดนึงแล้วก็ใช้ผ้าอ้อมลูกนี่แหละค่ะ ห่อขวดไว้นะคะ และนะคะก็คลึงไปที่เต้านมเราเว้นบริเวณลานนมแล้วก็หัวนมนะคะ คลึง อ่ะแบบนี้นะคะ อย่างนี้อ่าเนาะ ทั่วๆนะคะแล้วนะคะทำห้านาทีพอน้ำหักพอห่อผ้าแล้วดูแล้วไม่ค่อยร้อนก็แกะออกจากผ้าห่อเลยนะคะ มามาประคบอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะนะคะ ร่วมกับการนวดคลึงเบาๆเบาๆนะคะเวลาที่เต้าคัดเนี่ยโดนแรงนี่เจ็บเลยนะคะ นวดคลึงเบาๆนะคะเป็นลูกก้นหอยนะคะเสร็จแล้วค่ะ วิธีการที่ระบายนมออกได้ดีที่สุดในแม่ที่เต้าคัดนะคะไม่ใช่การปั๊มนมนะคะคือการให้ลูกดูดค่ะ ให้แม่นะคะ เอ่อบีบบริเวณลานนมนะคะ ให้นิ่ม อ่าแบบนี้ แล้วให้น้ำนมออกนะคะเต้าเพราะว่าเวลาที่เต้าคัดลานนมเราจะจะตึงใช่ไหมคะเราก็ให้ให้บีบให้ลานนมเราเริ่มนิ่มแล้วเอาน้องมาเข้าเต้าค่ะอ่าหมอนมาค่ะ motherbaby มาเข้าเต้าจะให้ถูกวิธีกลับไปที่เข้าเต้าถูกวิธีข้อแรกนะคะก็จะแก้ปัญหาได้นะคะอ่า หมอนมามาค่ะนี้เนาะเราก็ใส่หมอนให้นมแล้วก็จับแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเราก็เข้าเต้าได้นะคะอย่างถูกวิธีแล้วน้องพอดูดได้ปุ๊บ น้ำนมถึงจะออกอ่าแต่ถ้าเกิดว่าน้องเกิดดูดไม่ได้จริงๆทำไงคะพี่กันปั๊มก็ไม่ออกนะเต้าคัดพี่กันบอกเลยเนี่ยแหละบีบมือค่ะ บีบตรงลานนมให้นิ่มแล้วก็ทำการบีบมือ อ่านะคะ กระตุ้นจี๊ดบีบมือไปนะคะโอเคนะคะอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหา เต้านมคัดกินยาพาราได้ถ้าปวดมากแล้วก็มีไข้เนาะส่วนใหญ่จะมีไข้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เกินหรอกเนาะถ้าเกินแล้วก็สองสามวันไม่หายแล้วบวมแดงมากขึ้น ไข้หนาวสั่นเลยไม่ไหวเนี่ยก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะเพราะว่าอาจจะเทิร์นเป็นอย่างอื่นแล้วนะคะ โอเคเนี่ยก็ห้าข้อที่เจอบ่อยๆนะคะ ใคร เจอคำเจอปัญหาอะไรก็เดี๋ยวถามมาเพิ่มเติมนะคะนี่พี่กัลลิสต์มาที่เจอบ่อยๆส่วนใหญ่จะเกี่ยวเนื่องกับการที่เราเข้าเต้าไม่ได้ช่วงแรกดังนั้นการเข้าเต้าในคุณแม่มือใหม่คุณแม่ที่เพิ่งคลอดเนี่ย ค่อนข้างสำคัญนะคะเพราะยังไงการให้ลูกกินนมแม่จากเต้าก็ ดีที่สุดมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวทวนกติกานิดนึงค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอาได้เวลาเอาหมอเอาเอาอันนี้ออกนะคะ นี่นี่พี่กัล นี่โชว์อีกรอบนึงใส่เอวแบบนี้นะคะ motherbaby นะคะต้องยกกล่องสักนิดนึงนะคะอันนี้เลยนะคะก็คุณแม่ก็จะได้เป็นแพ็กเกจอย่างเงี้ยไปนะคะคิ้วพกพาสะดวกนะคะหมอนก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะไม่ไม่เห็นแบบนี้ไม่ได้ว่าหนักอะไรมากนะคะที่สนับสนุนการไลฟ์ในครั้งนี้นะคะแล้วก็ให้มาใช้ที่คลินิกนมแม่ด้วยนะคะวันนี้พี่กัลต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะสำหรับวันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ